บี ทู เอส สวัสดีครับ บี ทู เอส Home Sweet Home นะครับ กับช่วงเวลาของ Summer School นะครับ วันนี้นะครับพบกับพี่ฟิล์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้น้องๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คือตัวนี้เลย Mont Marte Kids นะครับ ตัวของ Paint Me นั่นเอง นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่อ่าข้างในนะครับ เรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างอ่าเดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังนี้อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวของเฟรมผ้าใบนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีรูปแบบต่างๆนะครับ เป็นรูปร่างต่างๆ ให้น้องนะครับ ได้เลือกซื้อกันนะครับอ่าอันนี้พี่ฟิล์มก็จะเป็นตัวของ Queen Bee นั่นเอง ต่อมานะครับก็จะเป็นสีนะครับแล้วก็จะมีสีให้ทั้งหมด หก สีนะครับ พร้อมกับพู่กันนะครับอีก สอง อันนะครับสองอันนี้แบบนี้ก็จะมาในรูปแบบแบบนี้นะครับ สี หก สีแล้วก็มีพู่กันนะครับ เป็น หัวแบนนะครับ แล้วก็เป็นหัวกลมนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวของฉลากเราก็จะมีเป็นตัวของ แม่สีนะครับ แล้วก็สีต่างๆนะครับ ที่สามารถผสมกันแล้วเป็นอีกสีได้นะครับ ตัวนี้ก็ให้น้องๆนะครับ เก็บไว้แล้วก็ดูได้นะครับ ซึ่งตัว Paint Me ตัว Mont Marte Kids Paint Me นี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับน้องๆที่มีอายุ สี่ ขวบขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์นะครับ ก็คือเราก็จะแบบผ่อนคลายเมื่อเราระบายสี ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มระบายสีกันเลยดีกว่า อ่ะเรามาเลือกสีกันเลยดีกว่า น้องๆนะครับสามารถดูนี่ตัวอย่างตามนี้ได้เลยเห็นไหมเขาจะมีสีบอกอยู่แล้วว่าเป็นสีอะไรบ้าง แต่ว่าน้องๆสามารถ เอ่อ เลือกสีใหม่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีตามนี้นะครับอ่ะก่อนเริ่มต้นก่อนเริ่มระบายสีนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างมือนะครับ ด้วยตัวนี้เลย cleansing gel นะครับ เป็น hand cleansing gel ของแบรนด์ Thinking นะครับ อืมกลิ่นดีมาก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอแห้งแป๊บนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้วยสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวเราจะบีบสีลงบน แผ่นอันนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีเป็นแผ่นกระดานแบบนี้มาให้เรานะครับ สามารถบอกว่า ใช้สีที่มีนะครับ เทลงบนนี้ได้เลย ตัวของสีอะคริลิกนะครับ น้องๆต้องระวังด้วยนะ อย่าให้แบบ เปื้อนเสื้อผ้านะครับ ถ้าเปื้อนเสื้อผ้าเนี่ยพูดได้เลยว่าซักออกยากมากๆนะครับ ถ้าน้องคนไหนนะครับ มีผ้ากันเปื้อนก็แนะนำเลยให้ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทาสีพื้นหลังก่อนนะครับ เราจะใช้สีฟ้าสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ โอเค ผสมกับสีขาวนิดนึง อ่า จากนั้นเราก็ เบลนสีได้เลยนะครับ เราสามารถนะครับใช้น้ำนะครับเป็นตัวละลายสีได้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันหนืดนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มระบายได้เลย นี่ น้องๆนะครับสามารถเลือกสีนะครับ สีที่น้องๆชอบนะครับ ผสมสีหรือใช้สีที่มีอยู่ก็ได้ทำเป็นสีพื้นหลังนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สีฟ้าแบบพี่ฟิล์มก็ได้นะ สามารถผสมสีนะครับได้ตามแผ่นที่เขาให้มานะครับ ด้านหลังว่าสีอะไรผสมกับสีอะไรแล้วได้สีอะไรบ้าง ประมาณ เราจะเริ่มระบายสีจากพื้นหลังกันก่อนนะครับ ความแตกต่างนะครับของสีอะคริลิกแล้วก็สีน้ำนะครับ ตัวของสีอะคริลิกเขาจะมีความทึบแสงมากๆเลยนะครับ สามารถ ทาทับได้นะครับกับสีเดิมที่เราลงไปแล้ว สีพื้นที่เราลงไปแล้วเราสามารถทาทับสีอื่นลงไปได้นะครับ เพียงแค่รอให้สีเดิมที่เราทาลงไปแห้งก่อนนะครับ ส่วนสีน้ำเขาจะมีลักษณะโปร่งแสงนะครับทำให้เวลาเราลงสีซ้ำแบบนี้มันจะทำให้สีไม่สวยนะครับ สีมันจะ เฟื่อนๆไปนิดนึง อืม อ่าเสร็จแล้วนะครับในส่วนของพื้นหลังนะครับ เราก็ใช้เป็นสีฟ้านะครับทาแบบนี้ให้ทั่วเลยแล้วก็ตรงไหนที่มันทับเป็นรูปร่างของตัวการ์ตูนที่เราแบบว่าลงไปนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อย มาลงสีอื่นทับลงไปได้นะครับนี่ก็คือสีพื้นหลังนั่นเองอ่ะเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราลงมาลงสีผึ้งกันเลยดีกว่า ก่อนใช้สีอื่นนะครับ อยากให้น้องๆนะครับ นี่ล้างพู่กันให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ซับน้ำออกนะครับ เพื่อไม่ให้พู่กันนะครับ ติดสีที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเราไป ใช้สีอื่นมันจะทำให้ผสมกันแล้วมันจะสีมันจะเฟื่อนไปนะครับ ต่อมาสีผึ้งนะครับ เราจะลงเป็นสี เหลืองนะครับ อมส้มนิดนึงนะครับ โดยการใช้สีเหลืองนะครับ ผสมกับสีแดง นิดนึงนะครับ นี่แบบนี้ โอเคจากนั้นเราก็ ระบายตัวสีของผึ้งได้เลย โอเค นี่ตัวผึ้งน้อยๆนะครับ เราก็อย่าลืมทานะ เราสามารถนะครับใช้สี เดิมนะครับ สีใช้สีอื่นนะครับ ทับตัวสีที่เราบอกว่าทาให้มันเกิดเลยขอบมานะครับ เราก็ใช้สีเดิมเนี้ยทาทับลงไปได้นะครับ เมื่อสีมันแห้งลงแล้วนะครับ ต่อมา มงกุฎ เราจะใช้สีเหลือง โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตัวของผึ้งนะครับ ในส่วนของสีเหลืองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลงมาลงสีกันต่อดีกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ได้แล้วนะครับ แต่เรามาเปลี่ยนสีพู่กันนิดนึง เปลี่ยนพู่กันนะครับ เป็นหัว เป็นหัวกลมนะครับ เพื่อที่จะ ลงสีนะครับ บนพื้นที่เล็กๆได้สะดวกนะครับ มันก็จะเป็นสีแดงที่ปาก อืม ต่อมาเดี๋ยวเรามาลงสีดอกไม้กันต่อเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนสีดอกไม้นะครับ ให้เป็นสีชมพูนะครับ เราก็จะใช้ตัวของสีแดงนะครับ ผสมกับสีขาวหน่อยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ระบายลงไปได้เลย ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อ่า เหลือลงเกสรดอกไม้ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีเหลือง เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อ่า Queen Bee ของเรานะครับ ผึ้งนะครับ น่ารักไหมเอ่ย นี่ น้องๆนะครับสามารถเพ้นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปแขวนเป็นรูปประดับนะครับไว้ในห้องนอนหรือว่าโต๊ะนั่งเขียนหนังสือของน้องๆได้นะครับสำหรับรูปภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวของรูปภาพแบบนี้นะครับน้องๆสามารถ เลือกซื้อหรือเลือกช็อปนะครับผ่านทางเพจ บี ทู เอส Thailand นะครับน้องๆสามารถ inbox นะครับเข้าไปถามนะครับว่ามีรูปแบบรูปไหนบ้างนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นแรงๆเลยทีเดียวสำหรับตัวของ เซต Mont Marte Kit Paint Me ตัวนี้นะครับก็คือซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง นะครับในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคสำหรับรายการ บี ทู เอส Home Sweet Home นะครับสนุกกับกิจกรรมทำที่บ้านนะครับในช่วงของ Summer School ตอนนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย